กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยต้นไม้ที่รักระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง
นี่คือต้น
โรงเรียนวัดปรีดารามณีสิริวรรณ
ต้นไม้แสนมีค่า
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครปฐมเขตสอง
ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา
ผู้สอนคุณครูอภิญญากรขุนวิเศษ คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สองโรงเรียนวัดปรีดารามคุณครูเป็ดค่ะ
สัตว์และคนช่วยสร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเราเก็บกินอร่อยพวก
สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รัก เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบของต้นไม้ว่ามีอะไรบ้าง และก็ประโยชน์ของต้นไม้ การปลูกของต้นไม้ และก็การดูแลรักษาต้นไม้ของเรานะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้ไปชมกันเลย ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ เด็กๆก็จะมีผล มีลำต้น มีใบ แล้วก็มีดอก และนอกจากนี้ก็ยังมีรากด้วยนะคะเด็กๆ ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และก็ลำเลียงอาหารนะคะ ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์นะคะเด็กๆ ใบทำหน้าที่สร้างอาหาร หายใจ และก็คายน้ำนะคะ ผลทำหน้าที่หุ้มเมล็ด และเมล็ดก็ทำหน้าที่ขยายพันธุ์นะคะเด็กๆ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นนะคะ และดูดสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอการปลูกต้นไม้เป็นภาพมิติมาให้เด็กๆดูนะคะ ว่าขั้นตอนการปลูกต้นไม้หรือการปลูกพืชผักมีขั้นตอนอะไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ
การปลูกพืชผักสวนครัว อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะปลูก ช้อนปลูก ใช้สำหรับขุดดิน ขุดหลุมปลูก หรือขุดย้ายต้นกล้า ส้อมพรวน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช เพื่อทำให้ดินร่วนซุย บัวรดน้ำ ใช้สำหรับรดน้ำพืช น้ำที่ออกจากฝักบัวจะกระจายเป็นฝอย ทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึง กระถาง ควรเลือกกระถางให้มีความเหมาะสมกับพืชผักสวนครัวที่จะปลูก ไม่ควรใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กจนเกินไป จอบ ใช้สำหรับขุดดินแข็งๆ เสียม ใช้สำหรับขุดดินในที่แคบๆ ขั้นตอนการปลูกพืชผักสวนครัว เริ่มจากตักดินใส่กระถางจนเกือบเต็ม ควรใช้ดินที่มีความร่วนซุย จะระบายน้ำและอากาศได้ดี จากนั้นโรยเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวลงกระถางแล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้ดินแฉะจนเกินไป จะทำให้ต้นพืชตายได้ ควรรดน้ำเช้าเย็นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพืชผักสวนครัวมีอายุได้ สองถึงสาม สัปดาห์ ให้ทำการใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน จะทำให้พืชผักสวนครัวเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นพรวนดินรอบๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พืชผักสวนครัวที่มีความสดใหม่ไว้รับประทานแล้ว
กิจกรรมการดูแลรักษาต้นไม้ การดูแลต้นไม้นะคะเด็กๆ หนึ่ง รดน้ำต้นไม้ สอง พรวนดินใส่ปุ๋ย สาม กำจัดวัชพืชนะคะ สี่ กำจัดศัตรูพืช ห้า ตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ หก ไม่ทำร้ายต้นไม้นะคะ นี่คือวิธีการดูแลรักษาต้นไม้ของเด็กๆนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้มีมากมายหลายอย่างนะคะ เช่น ทำให้อากาศบนโลกเราเนี่ยบริสุทธิ์ ให้ความร่มเงาเมื่อมีแดดร้อน นอกจากนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนะคะ และต้นไม้ก็สามารถนำมาทำเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของมนุษย์ได้นะคะเด็กๆ โทษของการที่ไม่ได้ดูแลต้นไม้นะคะ เช่น เหตุการณ์เกิดน้ำท่วม ต้นไม้ก็สามารถดูดซึมน้ำได้ แต่ถ้าเด็กๆไม่ดูแลรักษาต้นไม้ของเรา ก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำท่วม แห้งแล้ง สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ เราสามารถช่วยกันได้โดยการปลูกป่าหรือรักษาต้นไม้ของเราให้โลกเราน่าอยู่เพิ่มขึ้นนะคะเด็กๆ ครูเป็ดมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องให้เด็กๆไปฟังแล้วก็มีข้อคิดดีๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เชิญรับชมรับฟังเลยค่ะ
นิทานเรื่องต้นไม้สองต้น นักเดินทางสองคนเดินทางในตอนกลางวัน ตอนที่พระอาทิตย์ส่องแสงร้อนแรง เหงื่อของพวกเขาไหลย้อยท่วมตัว เมื่อเดินจนเดินไม่ไหวแล้ว พวกเขาก็หาร่มเงาจากต้นไม้แถวนั้น พวกเขามองขึ้นไปยังต้นไม้ซึ่งมีใบไม้มากมาย ให้ร่มเงาพอที่ชายสองคนจะนอนได้อย่างสบาย
เจ้านี่มันช่างเป็นต้นไม้ที่ไร้ประโยชน์เสียจริง ผลก็ไม่มี ได้แต่ทิ้งใบไม้ให้รกพื้นดิน
ต้นส้มเอ่ยกับต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแต่ใบไม้
เจ้าไม่เห็นหรือว่าพวกเขาเลือกที่จะนอนใต้ต้นของข้า เจ้าอาจเป็นต้นไม้มีผล ทำให้ท้องอิ่มได้ก็จริง แต่ยามนี้พวกเขาเหนื่อยล้า ต้องการนอนหลับพักผ่อน ข้ากับเจ้าล้วนมีผลประโยชน์แตกต่างกัน ไม่มีใครไร้ประโยชน์หรอก
ต้นส้มที่รับฟังก็ได้แต่นิ่งอึ้งไปกับคำพูดอันเป็นความจริงของต้นไม้ใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของทุกอย่างล้วนมีประโยชน์แตกต่างกัน
ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปดูแลต้นไม้ที่บ้านของเด็กๆ แล้วก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำ อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูเป็ดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน